ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาฉบับเม็ดเดียวของแม่นริน งวดวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนาฉบับเม็ดเดียวงวดนี้ วิ่งรูด ห้า กับ หก ฟันเม็ดเดียว ห้าหก ชุด สาม ตัว หกเจ็ดห้า ถ้าชอบอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่นริน บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ